อ่าวันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารเมนู เมนูอะไรวะ
ไข่เจียว
ไข่ ภูเขาไฟ
ระเบิด
ระเบิด เชิญชมได้เลยครับก่อนอื่นแล้วก็เอานี่
อันนี้คืออะไรครับ
ตะไคร้
ไม่ใช่แต่
ก็ ต้นหอม
คนที่ไหนครับคนที่ไหน
คนสมุทรปราการครับ
สมุทรปราการอ๋อ
อ่า ตะไคร้ใส่ลงไป นี้ก็เอาไวๆ ไวๆสูตรดั้งเดิม
ใช้ควิกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไวๆอย่างเดียวครับ
ทำไมไม่ได้อะ
มันไม่อร่อยครับ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห แล้วก็หักเป็นสี่ท่อน
บีได้ไหมครับ
ไม่ได้ <laughs> บีเครื่องบีเครื่อง ใส่เข้าไป ทีนี้ก็เอาน้ำใส่น้ำไหนวะ น้ำเข้าไป เนี่ย แล้วก็ตีไข่ ใส่เข้าไป ทิ้งขยะ ช้อน ตีไข่ ให้แตก ด้วยถ้วยคิตตี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยรสดี
ฝีมือล้วนๆครับ
อืมเฮ้ย อะไรวะ โอเค แล้วก็น้ำปลานิดนึง แล้วก็ คนให้เข้ากัน น้ำนิดนึง เพื่อให้ไข่นิ่ม
ใส่เพื่อ
เพื่อ เพื่อให้ไข่นิ่ม แล้วก็ เทราดลงไป เฮ้ย แล้วเครื่องปรุงอยู่ไหนวะ แล้วก็เทใส่เครื่องปรุงด้วย จับซูมโฟกัสตรงนี้ ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไปให้หมด แล้วก็เทไข่เนี่ยที่ปรุงแล้ว ราด นี่ ทีนี้เราก็เวฟ นี่นะครับ ไฟที่อะไรสูงสุด
สูงสุด
แล้วก็ สี่นาที
กี่ กี่นาที
สี่นาที
สี่นาที
เฮ้ยสามนาทีพอมั้ง
สามนาทีพอสูงสุดนะ
ไปแล้วครับ สุดยอด ได้แล้วครับ จับจับจับ มันจะ
เป็นไงบ้างนะครับดูหน้าตาหน่อย
เสร็จแล้วครับ
โอ้
ไวไว
น่ากินมากไวจริงๆไวมาก
ภูเขา ไวไหม ภูเขาไฟ ฟูจิ
อืม แต่ผักเข้าไป ผักอะไรอ่ะ
ผัก โหระพาครับ
ภาษาอังกฤษว่า
ภาษาอังกฤษว่า โหระพา
สุดยอดแม่
ถุย
แม่มึงสอนมาดี
แล้วก็ใส่ <laughs> แล้วก็แล้วก็ใส่ต้นหอม
สุดยอดมากเลย
อ่า
กลิ่นหอมมากนะครับ
อืม แล้วก็คนเข้าไปครับ
ทำง่ายได้มาก ถ้าสมมติว่าไม่มีไมโครเวฟทำไงครับ
ก็ใช้กระทะครับ
กระทะ
ก่อไฟ ที่คอนโดเนี่ย
ก่อไฟ
<laughs> ทำไมไม่ฟูอะตอนแรกมันน่าจะฟูเว้ย
โอ้ย
อ่าเอ้ยโอเคโอเค ครับเดี๋ยวไปทานกันต่อ
proud to present โอเคฮะ มาชิมกันเลยนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ลอง รสชาติดิ
อ่า
ดู
ลองดูครับลองดู
น่ากินมาก
ผมทำสุดฝีมือ อืม
หืม
<laughs>
นุ่มลิ้น
เชฟอ้วกคั่วดากดาก